สวัสดีครับวันนี้คุณครูก็จะมาสอนในรายวิชาสุขศึกษานะครับ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่3นะครับเรื่องอิทธิพลและความคาดหวังของสังคม ต่อพัฒนาการของวัยรุ่นนะครับคุณครูผู้สอนคุณครูวันชนะ คชฤทธิ์ คุณครูนะครับก็ใช้นะครับสื่อการสอน PowerPoint นะครับของบริษัทอักษรเจริญทัศน์นะครับแล้วก็ได้ใช้หนังสือนะครับจากบริษัทอักษรเจริญทัศน์นะครับเป็นหนังสือหลักในการเรียนรู้นะครับในวิชาสุขศึกษานะครับ วันนี้นะครับก็คือครูจะมาสอนในหน่วยการเรียนรู้ที่2นะครับก็คือเรื่องของอิทธิพลและความคาดหวังของสังคม ต่อพัฒนาการของวัยรุ่นนะครับจุดประสงค์การเรียนรู้ ข้อ1นะครับวิเคราะห์อิทธิพลและความคาดหวังของสังคมต่อการเปลี่ยนแปลงของวัยรุ่นได้ ข้อที่2นะครับวิเคราะห์สื่อโฆษณาที่มีอิทธิพลต่อการเจริญเติบโตและพัฒนาการของวัยรุ่นได้ ก่อนเข้าสู่บทเรียนนะครับคุณครูมีบทความดีๆนะครับ ของ พระใบดีกาอุดรนะครับอุตรเมธีนะครับเขียนไว้เมื่อปี 2005 นะครับได้เขียนเกี่ยวกับ สังคมไทยนะครับคาดหวังอะไรจากวัยรุ่นปัจจุบันนะครับเดี๋ยวครูจะอ่านให้ฟังนะครับ <coughs> ทุกครั้งนะครับที่ ผู้เขียนได้เห็นภาพของเด็กวัยรุ่นผู้หญิง แต่งตัววาบวิวเซ็กซี่แต่งหน้าแต่งตายั่วยวนกิเลสต่อเพศตรงข้าม บางทีก็นั่งจูจีคลอเคลียในที่สาธารณะหรือเด็กวัยรุ่นผู้ชายแต่งตัวเหมือนจิ๊กโก๋ ขับขี่มอเตอร์ไซค์อย่างรวดเร็วเร่งรีบไร้สติกำกับตัวเอง และไม่เคยคิดเสียดายชีวิตตัวเอง และยังไร้ความประมาทกับ ปัจจุบันสิ่งต่างๆ ที่เด็กๆวัยรุ่นกำลังทำทำให้ผู้ใหญ่อย่างเราต้องกลับมาคิดทบทวนถึงสิ่งที่เรากำลังปลูกฝังให้กับเด็กในสังคมไทยกันเสียใหม่ และตัวอย่างพฤติกรรมเหล่านี้ ถ้าเราได้นึกย้อนไปถึงองค์ประกอบทางสังคมไทย เราได้สัมผัสกับสังคมหมู่บ้านเล็กๆที่มีแต่ไร่นา หาสิ่งอำนวยความสะดวกไม่ และตัวอย่างของการแต่งตัวเซ็กซี่แต่งหน้าแต่งตาทำตัวรวยเพื่อจะให้ผู้หญิงมาติดพันและหวังฟันผู้หญิง คงจะหาได้ยากมากในสังคมไทย จึงมีคำถามว่าพวกเด็กวัยรุ่นได้ซึมซับเรียนรู้วัฒนธรรมเหล่านี้มาจากไหน จึงยอมเอามาเป็นตัวอย่างของการดำเนินชีวิตปัจจุบันแบบไร้ความอาย ท่านผู้อ่านหลายท่านคงจะมีความคิดว่าเป็นเพียงแค่ความคิดของการกระทำในช่วงวัยรุ่นเท่านั้น แต่ถ้าเรามองย้อนความคิดให้ลึกลงไป พวกเราในฐานะผู้ใหญ่คงจะคิดให้มากๆและคิดให้ลึกๆว่าถ้าทัศนคติเหล่านี้ฝังอยู่ในจิตใจของเด็กวัยรุ่นแล้วจะเป็นสิ่งที่ติดตัวกลายเป็นนิสัย และการกระทำจนกระทั่งเป็นผู้ใหญ่ เด็กถ้าเรามองแล้วเหมือนกับผ้าขาวที่รอสีแต้มเปื้อนหรือแจ่ม ก็ขึ้นอยู่กับผู้ใหญ่ เราในฐานะผู้ใหญ่อยากจะให้เขาเป็นผู้มองโลกในแง่ดี และเติบโตท่ามกลางสังคมแห่งการเรียนรู้ที่ดีงาม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับบทความที่คุณครูอ่านให้ฟังนะครับก็นักเรียนก็ จะได้ตระหนักรู้นะครับในเรื่องของ ความคาดหวังนะครับของสังคมไทยนะครับต่อวัยรุ่นนะครับเดี๋ยวคุณครูจะทิ้งลิงก์นะครับไว้ใต้คลิปนะครับให้นักเรียนลองไปศึกษาเพิ่มเติมดูนะครับ เรามาดูนะครับอิทธิพลนะครับและความคาดหวังของสังคมต่อพัฒนาการของวัยรุ่นนะครับซึ่งแบ่งออกเป็น3หัวข้อใหญ่ๆนะครับข้อที่1นะครับอิทธิพลและความคาดหวังของสังคมต่อวัยรุ่นนะครับข้อที่2ความคาดหวังของสังคมต่อพัฒนาการของวัยรุ่นนะครับและข้อที่3อิทธิพลของสื่อนะครับต่อวัยรุ่น มาดูนะครับอิทธิพลของกลุ่มเพื่อนนะครับที่มีต่อวัยรุ่นนะครับช่วงวัยรุ่นตอนต้นนะครับอายุระหว่าง 13-14 ปีความสัมพันธ์ของเพื่อนจะอยู่ในรูปของการมีกิจกรรมร่วมกันนะครับ มาดูในช่วงวัยรุ่นตอนกลางนะครับอายุ 15-16 ปีความสัมพันธ์ของเพื่อนนะครับจะเป็นไปในเชิงการมีความสัมพันธ์มากกว่ามีกิจกรรมร่วมกันนะครับ แล้วก็ช่วงในวัยรุ่นตอนปลายนะครับอายุ 17-19 ปีนะครับความสัมพันธ์ของกลุ่มเพื่อนนะครับจะเริ่มมั่นคงและราบเรียบนะครับเนื่องจากวุฒิภาวะที่เพิ่มขึ้นนะครับ วัยรุ่นนะครับจะชอบจับกลุ่มกันอย่างแน่นนะครับและผูกพันกับเพื่อนมากขึ้นทั้งเพศเดียวกันและต่างกันนะครับขึ้นอยู่กับแต่ละช่วงวัยควรส่งเสริมเพื่อตอบสนองความต้องการของวัยรุ่นนะครับเช่นการพูดคุยปรึกษา และเข้าใจปัญหาของกันและกันได้ดีกว่าคนต่างวัยนะครับ มาดูนะครับอิทธิพลนะครับของครอบครัวที่มีต่อวัยรุ่นนะครับ ครอบครัวนะครับก็จะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีนะครับให้กับลูกนะครับ พ่อแม่นะครับควรเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูกนะครับ เอาจริงเอาจังนะครับกับสิ่งที่ได้ร่วมกันตกลงไว้นะครับเปิดโอกาสนะครับให้ได้รับการชื่นชมบ้างนะครับแล้วก็ให้กิจกรรมนะครับ เป็นพฤติกรรมที่ดีนะครับแล้วก็ควรส่งเสริมนะครับ พฤติกรรมและการเรียนรู้แก่ลูกให้ครบทุกด้านนะครับแล้วก็ช่วยให้ลูกหา เอกลักษณ์นะครับของตนเองให้ได้นะครับแล้วก็หาพฤติกรรมทดแทนนะครับมาแทนที่พฤติกรรมที่ไม่ต้องการให้เกิดนะครับ สนับสนุนกลุ่มเพื่อนนะครับที่ดีให้แก่ลูกนะครับ แล้วก็ฝึกให้ลูกนะครับรู้จักความเสี่ยงด้วยตนเองนะครับ มาดูนะครับอิทธิพลนะครับของโรงเรียนนะครับที่มีต่อวัยรุ่นนะครับ อย่างแรกนะครับก็คือประยุกต์นะครับประเด็นร่วมสมัยนะครับในเนื้อหาวิชาเรียนนะครับ คือพยายามออกแบบวิชาเรียนให้ทันกับสมัยปัจจุบันนะครับเด็กๆก็จะรู้สึกสนุกนะครับแล้วก็2นะครับจัดกิจกรรมที่หลากหลายนะครับเพื่อตอบสนองความสนใจของวัยรุ่นนะครับ ข้อ3นะครับ ให้การแนะนำนะครับและคำปรึกษานะครับโดยเฉพาะคุณครูนะครับแล้วก็ ผู้บริหารที่เกี่ยวข้องในโรงเรียนนะครับ ข้อที่4นะครับเป็นศูนย์กลางนะครับการทำกิจกรรมนอกเวลาราชการนะครับ อย่างเช่นนะครับซ้อมกีฬานะครับหรือซ้อมดนตรีนะครับหรือ ซ้อมในกิจกรรมของวิชาศิลปะนะครับอะไรพวกนี้นะครับก็ถือว่าทำให้เด็กวัยรุ่นนะครับมีความคิดสร้างสรรค์ในทางที่ดีได้นะครับ มาดูอิทธิพลของชุมชนที่มีต่อวัยรุ่นนะครับชุมชนนะครับเป็นส่วนเสริมนะครับทางสังคมที่สามารถเอื้อให้เกิดพฤติกรรมต่างๆที่เหมาะสมและไม่เหมาะสมของวัยรุ่นได้นะครับ อิทธิพลของชุมชนที่มีต่อวัยรุ่นนะครับเป็นส่วนเสริมนะครับสถาบันทางสังคม อื่นๆนะครับให้มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของวัยรุ่นมากขึ้นนะครับเนื่องจากชุมชนเป็นสภาพแวดล้อมที่สามารถเอื้อให้เกิดพฤติกรรมต่างๆวัยรุ่นก็อาจหลงผิดติดสารเสพติดได้ถ้าหากอยู่ในชุมชนที่มีระบบการจัดการที่ดีนะครับมีแบบอย่างทางพฤติกรรมที่เหมาะสมจะช่วยให้วัยรุ่นเกิดจิตสาธารณะนะครับเพื่อให้สังคมส่วนรวมนะครับ การบริการชุมชนนะครับและการทำประโยชน์เพื่อสังคมนะครับ มาดูแนวทางในการปฏิบัติตนของวัยรุ่นที่มีต่อสังคมนะครับ อย่างแรกนะครับคือรับผิดชอบต่อครอบครัวนะครับโดยการเชื่อฟังพ่อแม่นะครับช่วยเหลืองานบ้านนะครับ แล้วก็รับผิดชอบต่อตนเองนะครับโดยไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับตนเองนะครับ ข้อที่3นะครับรับผิดชอบนะครับต่อโรงเรียนดูแลรักษาความสะอาดนะครับทิ้งขยะให้ลงถังนะครับรับผิดชอบต่อครูนะครับตั้งใจศึกษาเล่าเรียนนะครับเชื่อฟังคำสอนของคุณครูนะครับ รับผิดชอบต่อบุคคลอื่นนะครับโดยให้ความช่วยเหลือนะครับให้คำแนะนำไม่เอารัดเอาเปรียบบุคคลอื่นนะครับรับผิดชอบต่อสังคมและสาธารณะนะครับปฏิบัติตามกฎระเบียบของบ้านเมืองนะครับตามกฎหมายนะครับ มาดู อิทธิพลนะครับของเครือข่ายสังคมที่มีต่อวัยรุ่นนะครับ นักเรียนเคยได้ยินคำว่าสังคมเสมือนจริงใช่ไหมครับเป็นสังคมที่เกิดใหม่จาก3มิตินะครับถูกสร้างขึ้นนะครับโดยใช้โปรแกรมสำเร็จรูปนะครับผ่านการเชื่อมโยงทางเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะครับซึ่งมีอิทธิพลของสังคมเสมือนจริงได้ให้ส่งผลให้เด็กและเยาวชนนะครับรวมถึงผู้ใหญ่เองนะครับเกิดความหลงไหลนะครับในโลกเสมือนจริงมากขึ้นนะครับ ให้เห็นหลายรูปแบบนะครับดังนี้นะครับเช่นเกมออนไลน์นะครับแล้วก็มีอวตารนะครับแล้วก็การสร้างสภาพจำลองตามจินตนาการนะครับให้เป็นการจำลองสังคมให้เหมือน3มิตินะครับเราสังเกตว่าเกมออนไลน์สมัยนี้นะครับเราก็เหมือนเป็นตัวละครนะครับที่เข้าไปอยู่ในเกมนะครับแล้วก็มีสังคมเพื่อนนะครับที่อยู่ในเกมด้วยกันนะครับ ต่อมานะครับก็คือการท่องเที่ยวแบบเสมือนจริงทุกวันนี้นะครับเรามีโปรแกรมสำเร็จรูปนะครับในการเดินทางท่องเที่ยวนะครับ เราเที่ยวจากหน้าจอคอมพิวเตอร์ได้เลยนะครับอย่างเช่นโปรแกรม Google Earth นะครับที่เราสามารถนะครับไป เดินทางนะครับไปดู สิ่งปลูกสร้างนะครับไปดูสิ่งมหัศจรรย์ของโลกนะครับแล้วก็มีร้านค้าเสมือนจริงทุกวันนี้นะครับเราสามารถซื้อของออนไลน์ได้นะครับสามารถซื้อ สั่งซื้อนะครับผ่านทางระบบ อินเทอร์เน็ตนะครับโดยที่เราไม่ต้องไปซื้อนะครับตามร้านค้านะครับแล้วก็มีเครือข่ายสังคมนะครับที่ โยงนะครับผู้คนเข้าด้วยกันนะครับอย่างเช่นFacebook นะครับเป็น LINE อย่างนี้นะครับหรือว่า Instagram อะไรอย่างนี้นะครับ มาดูในหัวข้อที่2นะครับ ความคาดหวังของสังคมต่อพัฒนาการของวัยรุ่นนะครับก็จะแบ่งเป็น 4 หัวข้อใหญ่ๆนะครับก็คือความหวังของเพื่อนนะครับต่อพัฒนาการของวัยรุ่นนะครับ แล้วก็มีความหวังของครอบครัวนะครับต่อพัฒนาการของวัยรุ่นนะครับแล้วก็ความหวังของโรงเรียนต่อพัฒนาการของวัยรุ่นนะครับแล้วก็ความหวังต่อชุมชนต่อพัฒนาการของวัยรุ่นนะครับ มาดูความหวังของเพื่อนนะครับต่อพัฒนาการของวัยรุ่นก่อนนะครับเพื่อนนะครับจะมี การพัฒนาทั่วไปคล้ายคลึงกันนะครับ จะมีความคาดหวังจากเพื่อนโดยเฉพาะด้านเอกลักษณ์นะครับเช่นการแต่งตัวนะครับหรือว่าการใช้ชีวิตนะครับซึ่งเกี่ยวข้องกับการแสดงออกสิ่งที่ตนเองชอบนะครับวัยรุ่นก็จะชอบจับกลุ่มนะครับในเรื่องเดียวกันนะครับเช่นชอบเล่นเกมเดียวกันนะครับชอบแต่งตัวคล้ายๆกันนะครับชอบศิลปินคนเดียวกันนะครับ แล้วก็เห็นความสำคัญของกลุ่มเพื่อนนะครับแล้วก็มีความรักและซื่อสัตย์ต่อกันนะครับ มาดูความหวังของครอบครัวต่อพัฒนาการของวัยรุ่นนะครับ ครอบครัวนะครับเป็นหน่วยแรกนะครับและเป็นหน่วยที่สำคัญต่อพัฒนาการของเด็กที่เหมาะสมนะครับเพื่อจะได้เติบโตอย่างสมบูรณ์นะครับสามารถเตรียมพร้อมที่จะทำงานและมีครอบครัวได้นะครับ สังเกตนะครับว่าครอบครัวนะครับโดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะมีความคาดหวังกับเรามากนะครับอยากให้ลูกไปโรงเรียนทุกวันนะครับอยากให้ลูกทำการบ้านทุกๆวันนะครับอยากให้ลูกนะครับสนใจนะครับในเรื่องของวิชาการนะครับแล้วก็พ่อแม่ก็จะคอยสนับสนุนนะครับคอย อุดช่องว่างนะครับเพิ่มเติมนะครับในสิ่งที่เราขาดนะครับสังเกตว่าเรามักจะได้ความรักจากพ่อแม่นะครับโดยตลอดตั้งแต่เราเป็นเด็กนะครับจนถึงเราเรียนอยู่ปัจจุบันนะครับ มาดูความหวังของโรงเรียนต่อพัฒนาการของวัยรุ่นนะครับโรงเรียนนะครับเปรียบเสมือนบ้านหลังที่2ของนักเรียนนะครับครูที่โรงเรียนจึงเปรียบเสมือนบิดาบรรดาของนักเรียนนะครับสังเกตนะครับ คุณครูเนี่ยจะคอยพร่ำสอนคอยบ่นนะครับบอกว่าให้เราส่งงานบ้างนะให้เราทำการบ้านบ้างนะ แล้วพฤติกรรมต่างๆที่เราแสดงออกนะครับคุณครูก็จะคอยขัดเกลานะครับไม่ให้เรานอกลู่นอกทางนะครับตรงนี้ก็เป็นเสน่ห์นะครับของการคาดหวังของโรงเรียนนะครับต่อพัฒนาการของวัยรุ่นนะครับ มาดูความหวังของชุมชนต่อพัฒนาการของวัยรุ่นนะครับ การที่วัยรุ่นนะครับมีความรับผิดชอบต่อชุมชนเป็นการช่วยเหลือนะครับไม่สร้างความเดือดร้อนและความเสียหายให้กับผู้อื่นหรือสังคมมีความคาดหวังต่อพัฒนาการของวัยรุ่นเพื่อสร้างชุมชนที่มีสุขภาวะที่ดีนะครับ ทีนี้มาดูนะครับอิทธิพลนะครับของสื่อต่อวัยรุ่นนะครับ อิทธิพลของสื่อนะครับจะมี 4 สื่อใหญ่ๆนะครับที่ครูจะมาสอนนักเรียนนะครับเช่น สื่อโทรทัศน์นะครับแล้วก็มีวิทยุกระจายเสียงนะครับแล้วก็สื่อสิ่งพิมพ์นะครับแล้วก็สื่ออินเทอร์เน็ตนะครับ ส่วนตรงนี้ก็คือจะเป็นสัญลักษณ์นะครับของ สถานีโทรทัศน์นะครับเวลาเราก่อนดูโทรทัศน์เนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าเป็นสัญลักษณ์คำเตือนนะครับอย่างเช่นสัญลักษณ์แรกนะครับก็คือเป็นอักษรที่ขีดถูกขีดผิดแล้วก็มีนอนหนูนะครับอันนี้ก็คือรายการที่ผู้ใหญ่ควรให้คำแนะนำนะครับ ตรงนี้ก็มีนอนหนูนะครับแล้วก็มีเลข13นะครับ ก็คือรายการที่ผู้ใหญ่ควรให้คำแนะนำนะครับแก่ผู้ชมอายุน้อยกว่า13ปีนะครับแล้วก็ เป็นรูปสายฟ้าฟาดนะครับแล้วก็มีฉอชิงตรงนี้นะครับรายการเฉพาะนะครับไม่เหมาะแก่เด็กและเยาวชน นะครับ มาดูอิทธิพลของสื่อโทรทัศน์ต่อวัยรุ่นนะครับ มีการนำเสนอของสื่อในบางแง่มุมที่ไม่เหมาะสมอันเป็นเหตุให้วัยรุ่นได้รับทราบและซึมซับถึงแง่มุมทางลบ จนเป็นสาเหตุให้เกิดพฤติกรรมเลียนแบบขึ้นนะครับที่เรียกว่า copycat นะครับเช่นละครโทรทัศน์บางเรื่องที่มีเนื้อหาด้านความรุนแรงก็อาจทำให้วัยรุ่นซึมซับพฤติกรรมความรุนแรงได้นะครับ อิทธิพลของสื่อวิทยุกระจายเสียงต่อวัยรุ่นนะครับ ต้องยอมรับครับในปัจจุบันเนี่ยเด็กๆก็ไม่ค่อยได้ฟังนะครับวิทยุกระจายเสียงนะครับแต่ในอดีตนะครับก็ยังมีวิทยุกระจายเสียงที่มันมีการ แพร่ข้อมูลนะครับต่างๆซึ่งเป็นสื่อนะครับที่สามารถเข้าถึงประชาชนได้วงกว้างนะครับโดยภาพรวมนะครับมีบทบาทในเชิงบวกต่อวัยรุ่นอยู่มากนะครับยกเว้นในบางรายการที่อาจเน้นหนักความบันเทิงมากเกินไปนะครับมีการใช้ภาษาที่ไม่สุภาพนะครับมีการขายโฆษณาแอบแฝงนะครับหรือมีการนำเสนอเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ทำให้ผู้ฟังที่เป็นวัยรุ่นเกิดความเข้าใจผิดนะครับและแสดงออกในพฤติกรรมที่ผิดได้นะครับ มาดูอิทธิพลของสื่อพิมพ์นะครับต่อวัยรุ่นนะครับ ทุกวันนี้ก็มีการขายหนังสือพิมพ์อยู่นะครับหนังสือพิมพ์นะครับเป็นสื่อที่มีลักษณะเฉพาะตัวนะครับเน้นหนักไปทางการรายงานข่าวนะครับและเหตุการณ์บ้านเมืองนะครับส่วนนิตยสารนะครับและวารสารนะครับเป็นหนังสือที่มีการกำหนดระยะเวลาในการเผยแพร่ข้อมูลในเชิงบทความสารคดีนะครับความรู้และความบันเทิง นะครับแล้วก็จะมีหนังสือเล่มนะครับมีด้วยกันหลายประเภทเช่นหนังสือนิยายนะครับหนังสือเรียนหนังสือการ์ตูนหนังสือสารคดีหนังสือพ็อกเก็ตบุ๊กนะครับหรือวรรณกรรมต่างๆนะครับ แล้วก็มีสิ่งพิมพ์เฉพาะกิจนะครับเช่นการโฆษณาประชาสัมพันธ์โครงการเผยแพร่ความรู้ใบปลิวแผ่นพับ เป็นสื่อที่ให้ความรู้มีเนื้อหาและภาพประกอบที่น่าสนใจนะครับ มาดูอิทธิพลของสื่ออินเทอร์เน็ตต่อวัยรุ่นนะครับ ทุกวันนี้นะครับเราปฏิเสธไม่ได้ว่าเราใช้อินเทอร์เน็ตนะครับในการเรียนรู้เป็นหลักนะครับซึ่งอินเทอร์เน็ตนะเป็นสื่อที่มีอิทธิพลต่อวัยรุ่นมากนะครับทั้งในด้านบวกและด้านลบนะครับโดยด้านบวกจะได้รับความรู้และคุณภาพทางการศึกษาที่ดีนะครับสามารถเรียนรู้ด้วยตนเองได้รับข้อมูลข่าวสารนะครับความสนุกสนานและความบันเทิงที่ครบครันนะครับ ซึ่งสื่อเหล่านี้นะครับถ้านักเรียนเสพสื่อที่ดีๆนะครับสื่อที่มันมีสาระนักเรียนก็จะได้ความรู้นะครับได้สาระแต่นักเรียนเสพสื่อที่ไม่ดีนะครับนักเรียนก็จะได้สิ่งที่ไม่ดีนะครับเข้าสู่ตัวเรานะครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับรายวิชาสุขศึกษานะครับในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่3นะครับ เรื่องอิทธิพลและความคาดหวังของสังคมต่อพัฒนาการของวัยรุ่นนะครับคุณครูก็หวังว่านะครับนักเรียน น่าจะเข้าใจนะครับในเรื่องนี้มากขึ้นนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ ทำใบงานนะครับใบงานครูก็จะ ส่งลิงก์ให้กับใต้คลิปนะครับแล้วก็ สำหรับวันนี้นะครับคุณครูก็ขอขอบคุณนักเรียนที่ให้ความสนใจนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับของช่อง Kru Arm Channel นะครับสำหรับวันนี้นะครับคุณครูขอบคุณมากครับ